สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสมองสุบอนเนาะพี่น้องเมื่อนี้ขึ้นมาตลาดพี่น้องแต่เช้า มาซื้อปลาพี่น้องเอ้ย ซื้อปลานิ่นมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหั่นแหละพี่น้อง ก็กันว่าเอาสิบห้าโลนะพี่น้องมันก็เลยไปซื้อกันเลยเอาสิบหกโลไป เราก็บาบอยว่าบาบอยว่าเอาสิบห้าโล แต่ว่ามาผัด เขาเจ้าติดแล้วมันเลยไปเป็นสิบหกโลสี่เลยเป็นสิบหกโลเลยพี่น้องเลย โลละหกสิบพัน ถือว่า ถือกว่าแถวบ้านเท่านี้เนาะ เนาะ กำลังลงเมื่อพี่น้องเมื่อในการเอาปลาลงแล้วก็สิให้อัน ให้เบาใจเอารถไปเขาห้องหมอก่อนพี่น้อง รู้สึกว่ามันสิเจ็บปวดแห้งเลย อืดอาดอืดอาดเดี๋ยว ทั้งเอาไปแปลงทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจองานหนักอยู่ ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อเขาเทื่อนไปแล้วเขาจังสิถ่ายไปนี่ ทั้งผักกะหล่ำทั้งปีพร้อมทั้งหัวผักบัว ผักกะหล่ำก็หมื่นหนึ่งปีก็น่าสิหมื่นหนึ่งเนาะ เมื่อเห็ดเหยื่อข้าวปุ้นนะเด้พี่น้อง เพราะว่ามีข้าวปุ้นก็ต้องมีผัก แล้วพี่น้องมาหอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปีแล้วก็ปลาเออ เครื่องข้าวปุ้น
นะอันนี้ปลาสิบห้า
สิบหกโลพุ่นนะฮะ
ได้จากโต๊ะ
โมหูคือกัน สิบหกโลสี่ขีด
กลัวไปหรือว่า
จักแหละคือถามเขาอัน เจ้าพิเศษด้วยฮะ ยันถอดแต่ว่าสิบ่พอนั่นแหละ ผมก็มาเขี่ยอีกอ้าว อืม
ได้ได้บ่ฮอดสี่หานอบ่
หน่อไม้ไหลพี่น้อง
สามสามหาสี่หาก็ได้บางบางกอแต่กอใหญ่ๆนี่
ใครไปหานี่เอ้ยเจ้าบอก
เออ
เออไปหาแถวใดนี่
ไปแถวอันดงแคบทางนี่เด้
โอ้
ลงคลองนี่
โอ้
ก่อนที่ฮอดอันหมองคุมคังเขาเด้
อืม
คอยนะ
ไปแต่ไหนเลือกพวก
บ่เลิกบ่ได้เผื่ออาจจะมาแต่
อืม ต้มน้ำ
หลายเติบอยู่ได้ไปกะ มันหักไปเลยมันเห็น
แต่ว่าปั๊บเขาเจ้าว่าเขาเนาะ
ปั๊บเข้าเจ้าบกเขาไปกับพ่อคนอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้ พ่อคนอยู่ได้ เข้าเจ้าบกเขาทางกันเบื้องทางนี้ เข้าเจ้าไปทางใหม่ เข้าเจ้าหาพ่อเก่งเข้าเจ้าก็ไปอันนี้
เฮ้ยมึงเข้ามาแต่เช้าพู้เฮ้ย จอย มึงเข้ามาแต่เช้าพู้เฮ้ย เด้อพ่อเฒ่าเด้อ เฮ็ดหยังเฒ่า
ขันขนมพี่น้อง
อืมเฮ็ดขนม
ไม่เถื่อสรุปผสมเนี่ย
พอดีสินัวใส่กัน
สวัสดีพี่น้อง กำลังขันขนมพี่น้องเฮ้ย
อืม
น้องขัน น้องขันขนม นัวเหยได้พี่น้องเลย
อืม
มือเจแดง นัวเติบอีดอก ชิมสองเสือขันเลยเลย
ยัง
มา
เอาไปขันอยู่คุกซี่เขาก็ทันเลย
ไปไปปั่นอยู่คุกซี่ไผเนี่ย
เอาคุณ
อืม
เขาบอกแค่แหะเด้เขาก็ชิเล็กไป้ปั่น
โอ
ไปสลาใส่พัดลมเขาอีกจะได้ปั่นได้
คือแม่นึงให้ทานเนาะ
คนมาเกลือคง
ใส่แดกออกเมื่อแล้วบ่
ไปสอบ
ไปบักซองน้ำปลาเถาบ่ อืม
น้องใช้
เออ
เออ เห็นจะถามหาน้องไปใส่
อืมน้องอยู่เฮือนลูกน้องอยู่เฮือน
จืดเนาะเลย
โอ้ยพี่นา
อื
อืม
ม
ก็สิมีเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังหลายอันหลายแนวแหละพี่น้อง
ไหนมันบอกหักมันบ่แซ่บมันก็แดก คือว่าผ้าแดงก็มีเฮ้ย ในในนะ
ตัวนี้แหละแซ่บนะ
นะในในในก็มี
ตัวนี้แซ่บได้ตำหุงนะ
อืม
เข้มนะเธอ
ผ้าแดงน่ะมันเค็ม
ทางแคบ
แซ่บกว่าหมูแหละตัวนี้นะแม่บุญล้ำนี่สีแดงนะเฮาบ่มักมันเค็มไผก็มันเค็ม
อืมเค็ม
ตัวนี้น่ะมันนัว
ชุยชุยเล็บเลยชุย
อืม
เอาแพ้กันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แพ้ขักเจ๊แดงกับเจ๊ดำที่แต่ก็เว้ยดอก เอาแพ้กันขักเด้อ
ไปกันทำได้เฉดเหือ
เออกันแล้วยังว่าเฮ็ดกระตบเออ
อืมโอ้ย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 
เอาแม่แม่ตี้แม่ตี้
ยานไม่จากเหงื่อแต่เนี่ยอยู่
นี่โอ้ยไม่ได้ไม่ได้จังดอก
หากออกว่า
ต้องไปเอาสวนไผ่เฮยต้นเว่ามาโดดนะ ถ้าเจ้าบ่ได้เบิ่งคลิปดอก
โอ้ยเฮ้ยมันเป็นความลับ
มันเป็นความลับ
เบิ่งคลิปเฮ้ย
ว้าว
เป็นความลับไปแล้ว
ก็เชื่อว่าพอวูพอว่าหึเพราะว่าสวนกูมีหน่อไม้ไล่กูเบิ่งก่อนนะบัดตัวไปทางใดว้ายเฮ้ยว้าวบ่ได้ได้
เว้าได้แต่ว่าข้างทาง
ทางทาง
ไปน่ะ
บ่ได้บอกบ่ได้อีกโมงแล้วนะอะไรคือทางทาง
คู่กันแล้วเนาะ
โมงนั่นแหละว่าคู่กัน
ใกล้ชาลานั่นแหละ
ตามลำห้วยก็ยังหลายเนาะครับผม
อะยังเฮ้ย
พอดีแกงพี่น้องเอ้ยซำนี้มีแต่แหนง อืมพอดีแกง
นี่ตอนนั้นแล้วใส่ขนมนั่น
พอดีแกงพอดีแกง ทางนั้นน่ะสิเป็นห่อข้าวต้มพี่น้อง
เออกระข้าวจังขูดขัวไหม
เขาเขาจะเอาห่อข้าวต้ม
ว่าต้นนั้นนะเฮาขัวเฮาขัวหมอเดียวเลย
หยิบคันหมักเบงห่อขนม เสร็จใบตองเตรียมจะห่อขนมหยิบคันหมักเบง
กระสอบหนึ่ง กระสอบปุ๋ยหนึ่ง
หากมันอันหน่อมันหน่อมันบอนงามคือต้องชอบไปหาเฮ้ย
อืม
ถ้าชอบไปหามันสิหน่อสวย
อันนี้ก็เจ้าฮะ
ใครสิเป็นคนลงมือแกง เป็นเซฟ ใครสิเป็นเซฟอะไรแกง
ไฟแกงก็กินได้เบิดคะแนนบ่ให้ตัวเองแกง
อืม
<laughs> ฮะ
ขอบใจเลยนะ
ให้ตัวเองแกงนะเออเฮ้ยปิดคลิปก่อน
โอ้โห ขีบเต้งบ่ทันปิดเลย
ว่าเต้ก็บ่ได้บอกดังเฮ้ย
ไปเฮ้ยปิดช่องหนึ่งยังช่องหนึ่ง
เต้อุตส่าห์อาร์ตไว้อยู่เฮ้ยแน่มา
ฮะ
นะมันหลายเครื่องแล้วมาทางนี้แน่โทรศัพท์นั่นนะ จะลงจะลืมไปนำ
จะลงจะลืมว่า
เธอตัวสิเอาไปเห็นยังได้โทรศัพท์นะตัวไปเขาป่าหาแต่น้องไม่ไหลนะมีเวลาใช้
พอแต่เป็นเซลฟี่แค่วันป่าหน่อไม้ได้เอง
โอ้มันบอกเป็นตาเซลฟี่ดอกแถวป่าหน่อไม้นะ
มือโตคือบ่ใส่คนม้าตัวใหม่เลย
เฮ้ย
อือ
เข้าป่าหน่อไม้ออกมาแล้วมันเป็นสภาพ
หือ สามหมื่น
ยังเคยสามหมื่น
เสือมันเฮ้ย
ออกมาบ่รอด
เออราคาสามพันคนม้ามันใส่มามือเจียนปงซบเป็นใหญ่มีนะ
ยังบ่เห็นเฮ้ย
เอฟซีซื้อให้มันนู่นน่ะตัวละสามพันมันว่าเฮ้ย เอ้าพอไปมาว่ามาสามร้อยต่อไปต่อมามึงสิบ่สามสิบบาทใช่ป่ะนี่เฮ้ย กูก็สัจะงงกับราคามึงครั้งแรกมึงว่าสามหมื่นลงมามึงว่าสามพันต่อมาว่าสามร้อยกูจะสามสิบบาทอยู่ป่ะนี่
เอาดีๆ
ราคา
นะเฮ้ยราคาน่ะ
สามสิบ
สรุปเท่าไรเฮ้ยราคามึงนี่ เออสามร้อย
ตามราคาโตว่าหัน
สามร้อย
เจ้าถามจะด่าเจ้าสิสามสิบบ่จักไปเลย
ได้ละหมากกระเป๋าตัวนี้แล้ว
ทำไปทำมาสามบาทเลยจบ
ไปซื้ออยู่ซ้ายสามร้อยนั้น ถามมาให้นาง เฮ้ยซดต้นละหมักแนวคล้ายๆเนาะเฮ้ย เห็นหน่อไม้มากว่าลูกมาใส่โดดเต้งหล่นลูกใส่เต้าดีกว่าได้เต็ง
เห็ดหยังกับปะลงนะเห็นทำไมมัน
เออ เต้ ห้อนกระสาบมันอยู่ในเตานะเฮ้ยเองอ่ะ
นี่นะสิแกงซุ่มเที่ยงพี่น้อง
เองบ่ได้ไล่เด้ เองอยู่หม่องเก่า
เขาบาบอยไปปักสอง
ข้าวต้มกระซ้ำหมอสี่หมอห่อแล้วเรียบร้อย ยังแต่ขนม
ตอนเช้าก็สิมีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้ใดรอบแลงผู้ใดจั่งสิได้อั่น เฮ็ดอิหยังก็ได้เนาะแต่ว่าอั่น ปลาก็ยังบ่ทันมีไผเฮ็ดซ้ำดอกพี่น้องยังอยู่ในถุงค่ะ ช่วงเช้านี่ก็สิมีห่อขนมหั่นต้มข้าวต้มเนาะ รอบแลงก็สิได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยเราสิได้ลาคลิปส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง